สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะเอ่อเป็นโรตี เป็นเอ่อครีมล้างหน้านะคะ
โอตี
ลักษณะมันจะเป็นเม็ดเม็ด bead อ่ะ พออันนี้ใช้หมดแล้วนะ อันนี้ดีจริงๆ กลิ่นมันจะออกแบบนมนมนิดนึง แล้วจะมีเอ่อเม็ด bead อยู่ข้างในเวลาทาทาลงไปเนี่ย
เบบี้ ใช่ใช่ใช่
เม็ดมันจะเหมือนกับละลายกับเป็นฟองพอล้างออกมาแล้วมันเป็นหน้ามันนุ่มดีอะกลิ่นมันหอมด้วยนะคะ
เบ๊ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ เป็น กิน
อันนี้ไม่รู้ว่าหาซื้อได้ที่ไหน
จะไม่ใช่ไง
แต่ว่า
ค่ะ
ถ้า search ดูในเน็ตก็คงจะมีนะ เป็นโฟมล้างหน้าของโรตีนะคะดีจริงๆ
เปิดแล้วเลยเลยเลย
แป้งเขาก็ดีจริงๆค่ะ
เป็นเลย
อ่า อันนี้นี่มาถึงอันต่อมา อันนี้เป็น คิว เท็น Night Cream นะคะ ใช้เฉพาะก่อนนอนนะ อันนี้เป็นของ Nivea นะคะ
เดี๋ยวก็
อันนี้มันแตก
ดีนะ
เอ่อ ดูลักษณะเนื้อครีมของมันก็คือใช้เฉพาะก่อนนอนนะ ก็คือเนื้อครีมมันเข้มข้นมาก
เอาละ
เราซื้อมาใช้บริเวณใต้ตาก็คือมันชุ่มชื้นดีอะ มันเหมาะกับคนผิวแห้งนะ ผิวมันไปใช้ไม่ดีนะคะ
แย่ นะ
ซื้อมาเท่าไหร่ราคาจำไม่ได้มันใหญ่มากนะคะของนีเวีย
คือปาบูชาเลย ได้
แต่ที่ว่าจะไม่ใช้แล้วเนื่องจากว่าไม่ใช่มันไม่ดีนะ
แต่เนบุชาลาแต่
มันดี
ลาลาดี
เอ่อ เนื้อครีมของมันเนี่ย
โล
เราทำแตกแล้วมันทำให้สีของครีมมันเปลี่ยนนะคะ
จะเตะ สีสองสี
ก็คือใช้ไม่ได้แล้วเนื้อครีมถ้าสีเปลี่ยนก็คือทิ้งไปเลยดีกว่า แต่ว่าคุณภาพของมันอะดี มันทำให้ริ้วรอยใต้ตามันมันมัน
เปิด
มันดูลดเลือนลงอะประมาณนั้นนะ
เออเดินเลย
ทีนี้มาถึงอันต่อมาอันนี้โฟมครีมอาบน้ำสบู่นกแก้วนะคะ ดีจริงๆ หอมหอมกลิ่นมันก็ติดทนนาน อันนี้ใช้หมดแล้วกลิ่นมันหอมมากนะ มันมีหลายสีนะ แต่สีนี้ที่เราใช้ประจำคือสีนี้นะคะ
สี
เอ่อโฟมอาบน้ำนะกลิ่นลีลาวดีนะคะ
โล มามาทำนะ
เป็นครีมอาบน้ำพฤกษานกแก้วนะดีมากๆอันเนี้ย
เย เย เต้เต้อะ
ซื้อมาเท่าไหร่ ตอนนั้นซื้อช่วงโปรหนึ่งแถมหนึ่งนะ ไม่ถึงร้อยละค่ะ
เราเราเรา
แต่ดีจริงๆ อันนี้เป็นโฟมล้างหน้าของ Etude House นะคะ อันนี้ นะ อันนี้ใช้หมดแล้ว อันนี้ก็ดี อันนี้เป็นสูตรสำหรับคนที่เป็นสิวนะ เราไม่เป็นสิวแต่ว่าเราก็ใช้แล้วเราชอบเนื่องจากว่าเวลาล้างหน้าแล้ว ล้างออกมาแล้วหน้ามันนุ่ม มันไม่แห้งจนเกินไป เราเคยใช้อีกสีหนึ่งที่เป็นสูตรเกี่ยวกับ whitening อะทำให้หน้าขาว แล้วปรากฏว่าทำให้หน้ามัน
แล้ว
มันแห้งจนเกินไปอ่ะสีอะไรส
นี่จะเป็นเด็กเลยี
สีเหลืองหรือสีชมพูจำไม่ได้
สีเหลือง
ตัวนั้นจะไม่ค่อยชอบ
ได้
แต่ตัวนี้จะชอบมากกว่าสีฟ้าๆเงี้ย มันพอล้างหน้าออกมันสะอาดดี แล้วก็มันไม่ทำให้หน้าแห้งเกินไปนะคะ
แบบนี้คน แล้ว
อันนี้เขาออกแบบมาสำหรับคนที่หน้าเป็นสิวนะ
เลือกไป
แต่เราก็มาใช้กับหน้าเราได้
เลย
อ่ะทีนี้มาถึงอันต่อมาอันต่อมาก็คืออันนี้เป็น hair coat นะคะของ Pantene นะ ตัวนี้ใช้ไม่หมดแต่ก็คงจะไม่ซื้อใช้อีกต่อไปเนื่องจากว่ามันเหนียวเหนอะหนะมากเกินไป ตัวนี้มันเหมือนกับ slip-on ใช้เมื่อไหร่ก็ได้ประมาณเนี้ย ก็คือใช้ก่อนอาบน้ำหลังอาบน้ำก็ได้ เรารู้สึกว่ามันเหนียวเกินไปไม่ไม่น่าซื้อมาใช้เลยอันเนี้ยนะ ทีนี้มาถึงอันต่อมาอันนี้ครีมครีมเอ่อนวดกระชับทรวงอกนะคะ ก็สาเหตุที่เราตื่นเช้าตื่นตีสี่มาเพื่ออะไรเพื่อมานวดนมนะคะ อันนี้เขาจะใช้ข้างละ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ ประมาณนั้น ทั้งกินทั้งนวดทั้งทาก็คือ เอ่อ เนี่ยประมาณนี้แหละก็คืออันนี้จะเป็นเม็ดอ่าไอไอตัวเนี้ย
ไหน
สโนเกอร์ตัวเนี้ย
หนูตัวตัว
ของเฟอร์เนี่ยค่ะกินแล้วเราเห็นผลเนื่องจากว่ามันทำให้ผิวเรา ดีขึ้นแล้วก็ทำให้เขาเรียกว่าทรวงอกอะที่มันแบบ ทั้งทั้งกินทั้งดื่มทั้งทั้งทั้งนวดนะคะมันก็ทำให้แบบหน้าอกมันตึงขึ้นนะคะเนื่องจากว่าเรามีลูกสองคนแล้วลูกเราก็ดูดนมเราทั้งสองคนเลยฉะนั้น ด้วยอายุแล้วมันก็จะทำให้ผิวทรวงอกอะมันคล้อย
หนูรู้แล้ว ต้องต้องต้อง
ก็เราก็ต้องดูแลมากเป็นพิเศษเราก็เลยแบบนวดนวดทุกวันเช้าเย็นนะคะแล้วก็กินด้วยมันก็ทำให้มันตึงขึ้นก่อนหน้านั้นอ่ะจะไป
ต้อง
เอ่อเตรียมเงินจะไปแบบเขาเรียกอะไรเสริมหน้าอกแล้วอ่ะซึ่งซึ่งมันต้องใช้เงินเป็นแสนนะคะเวลาเสริมหน้าอกเนี่ยตอนนี้คือเราพอใจใน เอ่อผู้หญิงอ่ะมันเป็น <laughs> เวลามีมีหน้าอกที่ที่แบบเอ่อมันเป็นความภาคภูมิใจของผู้หญิงนะเวลาแบบเราเราตื่นขึ้นมาเราเห็นหน้าอกของตัวเองอะสวย
ลีลี แล้ว
เออเราไม่ได้ทะลึ่งนะเป็นมันเป็นเรื่องจริงนะคะคือถ้าอย่างสาวๆอ่ะไม่เป็นไรหรอกยังยังสาวอยู่เออหน้าอกยังตึงกระชับอยู่ถ้าคนที่แบบอายุมากมันจะคอยใช่ไหมมันก็ต้องดูแลตัวเองนิดนึงทีนี้เราไม่ต้องพึ่งมาแล้วนะคะก็คือจาก
สาว ลู ตีตัดตัด
เอ่อ อ่าหน้าอกสามสองมันอาจจะขึ้นมาสองนิ้วอะไรประมาณเนี้ยก็คือเป็นสามสองเป็นสามสี่มันจะตึงกระชับขึ้นนะคะก็ประมาณนั้นแหละเนาะอะล่ะทีนี้มาถึงเขินนะพูดเรื่องหน้าอกเนี่ยอ่ะมาถึงอันต่อมาอันนี้เป็นเมคอัพมั่งนะคะอันนี้ใช้หมดแล้วเราซื้อสีอันนี้ไม่ได้ตั้งใจซื้อสีนี้มาแต่ว่าซื้อมาผิดนะคะก็เป็นสีออกแบบสีเข้มเกินไปซื้อมาทำเฉด
โอ้
shading เฉดเฉดทำให้หน้ามันเรียวนะคะก็คือสีเข้มเอามาทำเฉดตรงนี้ตัวนี้เออมันเกลี่ยง่ายมันก็ดีนะคะเกลี่ยง่ายดีเนื้อเนื้อเนียนดีนะคะก็ ติดทนด้วยนะอันนี้ก็คือแบบ ไม่เป็นสิวก็คือมันไม่ได้อุดตันอะบางยี่ห้อมีนะคะที่เป็นสิวใช้แล้วเป็นสิวตัวตัวนี้ไม่เป็นนะตัวนี้ก็คือใช้หมดแล้วนะคะ โอเคมาถึงอันต่อมาเลยอันนี้ก็คือตัวเดิม อันเดิมค่ะอันที่ชอบก็คือ
เย่
กระดาษเช็ดเครื่องสำอางรอบดวงตาก็คือว่ามันจะเป็นแผ่นในนี้มันจะมีร้อยแผ่นก็ยังชอบเหมือนเดิมก็คือมันไม่แสบตาดี
ช่วย
หลายคนอาจจะคิดว่าแหม กระปุกละร้อยหรือบางบางคนก็ขายร้อยห้าสิบซึ่งมันแพงไปไหม มันก็สำหรับเราแล้วถ้ามันไม่แสบตาไม่ทำร้ายดวงตามันก็ไม่แพงนะคะของ โอ ดี บี โอ นะคะอ๋อลืมบอกไปว่าอันนี้คืออะไร อันนี้ยันฮีนะของยันฮีไปซื้อที่ยันฮีนะคะคือเราใช้หลายยี่ห้อแล้ว
ช่วย เธอ เย่
เอ่อตัวนี้มันจะมีส่วนผสมของกาวเครือซึ่งเราใช้แล้วมันเห็นผลมันจะกลิ่นหอมพอนวดไปนานๆมันจะซึมซึมเข้าไปใน ในทรวงอกของเรา จะเรียกว่าอะไรมันถูกต้องก็คือมันซึมอ่ะมันซึมเข้าไปในผิวของเราอ่ะประมาณนั้นมันกลิ่นมันจะหอมหอมเราใช้มาหลายยี่ห้อแต่ยี่ห้อเนี้ย ดีนะไปไปดูไปดูราคาก็ประมาณ สามสี่ร้อย นะคะถ้าซื้อเยอะก็จะได้ในราคาส่งประมาณนั้นนะ
เดี๋ยว
ทีนี้มาถึงอันต่อมาอันนี้เป็นมิทีนนะคะใช้หมดแล้วเป็นแป้ง ขูดจนไม่เหลือที่จะขูดแล้วก็คือดีจริงๆมันเนียนละเอียดแล้วก็เบาสบายหน้าดีไม่เป็นสิวด้วยแล้วก็ ตัวนี้มันไม่ใช่แป้งผสมรองพื้นนะ มันเป็นแป้งหลังจากที่เราลง บี บี เสร็จ หรือว่าลงรองพื้นเสร็จก็เอาตัวเนี้ย เออใช้กระแปรงลงไป ซึ่งมันติดทนทั้งวันดีเราก็เลยชอบ มาถึงอันต่อมานะ อันนี้ก็เป็นของถูกและดีก็ดีดีว่านี่แหละเป็นของมิสทีนตัวเนี้ย เอ่อควบคุมความมันดีแล้วก็ติดทนนานหน้าหน้าเนียนจริงๆ ขูดจนไม่เหลือแล้ว เหลือนิดนึงก็ ขี้เกียจจะขูดแล้วก็ทิ้งทิ้งไปดีกว่า แต่ว่าจะมาบอกว่ามันมันดีอะค่ะ มันติดทนนานแล้วก็ควบคุมความมันได้ดีมาก เราจะเป็นคนผิวแห้งแต่ว่าช่วง T-zone จะ มันบ้าง ซึ่งเราจะใช้ตัวนี้ช่วงบริเวณ T-zone นะคะ ไม่มันมันเหนื่อยนะเป็นผู้หญิงมันต้องสวยบางทีอุ๊ยอะไรไหนจะ T-zone ไหนจะ U-zone อะไรอีกใช่ไหมอ่ะมาถึงอันต่อมาเลย อันนี้เป็นมาสคาร่าของ ร้านบูธนะ เอ่อซื้อช่วงโปรหนึ่งแถมหนึ่งอะแหละของ number seven อันนี้เป็นของ Seventeen นะคะตัวเนี้ย จะบอกว่ามันไม่เหมาะที่จะเอ่อเกลี่ยเกลี่ยใต้ตานะ เกลี่ยใต้ตา มันไม่เหมาะก็คือมันเลอะ มันเลอะก็คือหัวมันใหญ่เกินไป แต่ว่ามันไม่เป็นแพนด้าค่ะ ซึ่งมันทำให้ขนตาของเราทั้งงอนทั้งหนา ทั้งยาว ก็ดูหัวมันสิอันเบอเริ่มเลย แล้วก็ไม่แฉะดีค่ะ ก็ก็ชอบอยู่แต่ว่ามันเหมาะสำหรับขนตาบนซะมากกว่านะคะ ส่วนอีกอันนึง อันนี้ซื้อที่ร้านบูธเหมือนกันของ Natural Collection นะคะ ตัวนี้ จะบอกว่ามันมันมันเป็นลักษณะแบบอายไลเนอร์แบบน้ำๆอย่างเงี้ย ก็คือคงใกล้หมดแล้วล่ะ แต่คงไม่ซื้อใช้อีกต่อไปเพราะว่ามัน ไม่มีคุณภาพอ่ะ ก็คือมันไม่ดีอะนะคะ ของถูกๆแต่ ของถูกบางอย่างก็ดีแต่ว่าอันนี้มันไม่ดีอะนะ ลักษณะนี้ ทีนี้มาถึงอันต่อมา เอ่อ อันนี้ก็ เป็นเอ่อมันเป็นมาสคาร่า base นะคะ สีขาวๆของ ซี เอ อันนี้ดีนะคะ ดีดีดีมากก็คือไม่ต้องติดขนตาปลอมก็คือ มันเป็นเหมือนกับรองรองพื้นก่อนที่จะลงมาสคาร่าตามลงไปเพื่อเพื่อให้มันเป็น primer เอ่อสำหรับขนตาน่ะ จะพูดยังไงดีมาสคาร่า base ก็คือใช้ก่อนที่จะทา ลงตัวนี้ก่อนเป็นมาสคาร่า base แล้วก็ลงมาสคาร่าสีดำตามอย่างเงี้ย มันจะทำให้ ขนตาเราดกแล้วก็หนาขึ้นไม่ต้องติดขนตาปลอมวันไหนที่เราไม่ติดขนตาปลอมนะคะ เราจะลงตัวนี้ก่อน แล้วก็ลงมัสคาร่าสีดำตาม ราคาเท่าไหร่ประมาณสามร้อยกว่าๆค่ะ แต่มันมีข้อเสียตรงที่ว่า มันล้างออกยากอะ่ะ คือใช้อะไรเช็ดมันก็ออกยากเนื่องจากว่ามันหนาแล้วมันติดทนมันทำให้มาสคาร่าของเราอะติดทนทั้งวันแล้วก็เด้งทั้งวันประมาณนั้นอะประมาณนั้นนะคะ ทีนี้มาถึงอันต่อมาแหมช่วงนี้เป็นอะไรที่แบบ ใส่ใจกับนมจังเลยนะคะ ก็บอกแล้วว่ามันเป็นศักดิ์ศรีของผู้หญิงเวลาแบบเห็นนมตัวเองสวยแล้ว มันเป็นความภาคภูมิใจนะจำไว้นะ <laughs> เอาละอันนี้ก็คือครีมทารักแร้แล้วก็หัวนมชมพูนะคะ อันนี้ หาซื้อได้ที่ไหนก็ search เอาตามเน็ตนะมีขายทั่วไปราคาก็ไม่แพง เราใช้กับรักแร้ก็ไม่ได้เห็นผลอะไรเฉยๆแต่ใช้กับไอไอหัวนมสีชมพูเนี่ย มันมันเป็นสีชมพูจริงๆนะคะ ก็คือว่ามันใช้แล้วมันเห็นผลโอเคเลยล่ะ work มากๆนะคะ มันก็ มันไม่ทำให้ไอหัวนมเราอะ แตกหรือว่าลอกไม่มีผลระคายเคืองอะไร แต่ใครใช้แล้วเออเป็นอะไรเราเราไม่รู้นะ แต่เราใช้กับเราแล้ว เออ มันดีอ่ะ มันไม่ได้ทำให้แบบเจ็บหรือแสบหรือว่าลอกหรืออะไรนะคะ ประมาณนั้น ทีนี้ก็มาถึงเอ่อคอนซีลเลอร์นะ อันนี้เป็นคอนซีลเลอร์ที่ ของ Essence นะคะ อันนี้ไม่ไม่ดีเลยเป็นคอนซีลเลอร์สามสีอย่างนี้ซึ่ง ถูกนะคุณคุณภาพก็ตามตามที่เห็นนี่แหละก็คือว่ามันมันเป็นพลาสติกอ่ะ ก็คือใช้ไม่กี่ครั้งมันมันหักอ่ะ แล้วคุณภาพของเนื้อของมันเนี่ยก็คือว่ามันไม่ติดแล้วก็ไม่เนียนไม่เนียนอ่ะไม่ไม่น่าเป็นคอนซีลเลอร์เลย มันมีสามสีให้ผสมเล่นๆกันก็จริง แต่ว่ามันมัน เรารู้สึกว่าใช้แล้วมันไม่ติดผิวเลยอ่ะมันไม่ติดทั้งวันมันเป็นคราบด้วยนะคะของ Essence นะอันนี้ประมาณร้อยสี่สิบกว่าๆนี่แหละ เออมาถึงอันต่อมาเลยมาแทนทัศน์เอามานี่มา อันต่อมาก็เป็นแป้ง อันนี้ใช้หมดเร็วมากเนื่องจากว่าเราชอบใช้มันควบคุมความมันดีของ Cathy Doll นะคะ รูปผู้หญิงผูกโบ อันนี้แหละติดทนก็คือหลังจากลง บี บี เสร็จเราจะลงตัวนี้ใช้กับแป้งนะ ส่วนใหญ่แป้งพวกนี้เราไม่ค่อยใช้กับฟองน้ำเท่าไหร่นะคะ มันจะหนาไป เราจะใช้กับแป้งหัวใหญ่ๆวนๆๆนะ หมดเกลี้ยงตัวนี้ชอบติดทนทั้งวันนะ คือคือเราเคยใช้ตัวนี้แล้วไปเดินประตูน้ำทั้งวัน ตอนเย็นก็ยังอยู่ โอเคเลย ราคาก็ถูกประมาณไม่ร้อยสี่สิบกว่าๆประมาณนี้นะ ทีนี้มาถึง เช็ดหน้าแล้วก็สามารถเช็ดตาได้ มาสคาร่าที่กันน้ำก็ออกได้นะของแจ๊บนะคะ แต่เราใช้แล้วใช้กับตาแล้วแสบแสบมากๆ เวลาแบบ แล้วข้อเสียของมันก็คือว่ามันไม่ค่อยมีน้ำอ่ะ มันแห้งๆอ่ะนะ เนี่ยดีนะที่มันแผ่น มันอาจจะสะดวกสะดวกตรงที่ว่าเวลาแบบเราต้องการเช็ดเครื่องสำอางโอเค เออเข้าเซเว่นก็สะดวกซื้อก็คือซื้อมาใช้ได้เลยราคาก็ถูกๆนะ ทีนี้มาถึงอันต่อมาเป็นอันนี้เป็นของ L นะคะ ตัวนี้ใช้ไม่กี่ครั้งเพราะว่าไม่ไม่ค่อยชอบในคุณภาพของมัน เป็นแป้ง ที่ทำแบบ shading ตัวเนี้ย shading หน้าเรียวใช่ไหมอ่า หรือว่าเป็น blush on ก็ได้สีทาแก้มก็ได้ ตัวนี้เราไม่ชอบเนื่องจากว่ามันมันเป็นแป้งมันเป็นคราบอ่ะ มันก็ไม่ค่อยติดทนคุณภาพไม่ดีนะคะของ อี แอล เอฟ ที่ Eve and Boy ก็มีลักษณะนี้แต่ว่ามันไม่ดีนะ อย่าไปซื้อใช้นะ หรือใครซื้อใช้แล้วก็ เออช่างมันเถอะราคามันก็ถูกๆ หรือใครชอบก็ช่างนะ อาทีนี้มาถึงอันต่อมาอันต่อมาเป็น เอ่อเป็น blush blush on สีทาแก้มนะคะ ตัวนี้ก็เป็นแป้งเหมือนกันไม่ติดผิวแล้วก็ไม่ทำให้ เออถ้าบัตบัตเอ่อสีทาแก้มดีๆเนี่ยมันจะติดผิวแล้วก็ไม่ตกร่องรูขุมขนบริเวณแบบกลางหน้านะคะ มันมันจะทำให้หน้าเราเนียนประมาณนั้นอะแต่ว่าถ้าของที่คุณภาพไม่ดีอะมันจะเป็นลักษณะเป็นแป้งแป้งแล้วก็ไม่ค่อยติดผิวเท่าไหร่ อันนี้เป็นของโบทานิกซื้อที่ร้านบูธนะซื้อช่วงโปรนะเขาถูกๆอะทิ้งก็ไม่เสียดายอะไรประมาณนั้น ทีนี้มาถึงอันต่อมาเลยเป็นสบู่เต้าหู้เราเคยทำรีวิวไปแล้ว สบู่เต้าหู้ที่ เรานึกว่ามันจะเป็นกลิ่นเต้าหู้แต่มันไม่ใช่นะคะ มันดีจริงๆ คือล้างหน้าได้แล้วก็ล้างตัวได้ ฟอกตัวได้ประมาณนั้น แต่ว่ามันจะทำให้หน้าขาวใส เราไม่ได้รู้สึกว่ามันใช้แล้วมันจะทำให้หน้าเราขาวใสหรอก แต่ว่าเราชอบตรงที่กลิ่นแล้วพอล้างออกมาแล้วหน้ามันแบบมันนุ่มอ่ะ มันนิ่ม มันไม่แห้งจนเกินไป แล้วมันดูแบบมันกลิ่นมันหอมตัวเนี้ยดีมากๆเลย ทีนี้มาถึงอันต่อมาเป็นขนาดทดลองเป็น เลล่าสีอันนี้สีสีครีมสีเบจนะคะ เป็นสีนี่แหละกันแดดห้าสิบเท่าตัวเนี้ย เออจะบอกว่ามันก็เหมาะกับคนหน้าแห้งนะ สีอื่นสีเขียวเราไม่รู้อะเราไม่ได้ใช้กับตัวตัวนี้สามารถใช้กับตัวได้ แต่ว่าเราใช้กับหน้าก็ดีค่ะ เหมาะสำหรับคนหน้าแห้งนะมันมันก็ให้ เอ่อให้ความชุ่มชื้นกับผิวดี โอเคดี ใช้ตัวนี้เป็นเบสก่อนแล้วก็ลง บี บี ตามก็ได้นะ ถึงว่า เราเราจริงๆตัวนี้มันก็เป็น บี บี แหละ แต่ว่าเรารู้สึกไม่ไม่มันควบไม่ใช่สิมัน ยังไงอะมันต้องลงคอนซีลเลอร์ตามอะเออมันถึงจะเอาอยู่ เพราะว่าบางทีเรามีรอยสิวรอยกระอะไรอย่างเงี้ยมัน มันเขาเขาเรียกว่าอะไร ปกปิดปานกลางอะไรประมาณนั้นนะเออเอออันนี้เป็นอายไลเนอร์นะคะของเอ่อชีเน่ รุ่นนี้แหละรุ่นนี้ตัวนี้หมดเร็วไปหน่อย ตัวนี้เป็นแบบน้ำนะอันละร้อยร้อยกว่าบาทเนี่ยนะหมดแล้วอ่ะดูดูหัวแปรงมันก็เรียวๆเล็กๆเราเรารู้สึกใช้แล้วหมดเร็วไม่ไม่ทันใจนะคะ หัวมันเล็กเกินไปเราชอบอะไรที่หัวใหญ่ๆกรีดทีเดียวแล้วเสร็จออกจากบ้านเลยเนื่องจากว่าเรารีบนะคะ อันนี้มันเล็กไปแต่ดีค่ะไม่ เอ่อล้างออกง่ายแล้วก็กันน้ำดีประมาณนั้นก็คือไม่ไม่เยิ้มอ่ะ ไม่ไม่ได้เยิ้มอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาถึงอันต่อมาเป็น บี บี ที่เราใช้แล้วหน้ามันหน้ามันเป็นเทาๆนะ บี บี อันเนี้ยรุ่นอะไรอ่ะ เออ เป็น บี บี อะไรก็ไม่รู้อ่ะเนี่ยเนี่ยจากเกาหลีแหละเนี่ยคือเราใช้แล้วมันหน้ามันเทาอ่ะอืม นะถ้าเจอลักษณะนี้ก็ก็ดูดูแล้วก็ไม่ต้องซื้อใช้ก็ได้นะ ขนาดเอามาใช้กับตัวยังไม่อยากใช้เลย เอาละค่ะมาต่อนะคะเมื่อกี้ <laughs> แบตหมดนะเออไม่ใช่แบตหมดสิ memory card มัน เอ่อมันมันมันหมดมันเต็มนะคะ อันต่อมาเลยนะ เดี๋ยวมันจะมืดจะค่ำก่อนก็รีบพูดแล้วกันนะคะ อันนี้เป็น เอ่อ Benefit นะคะ ก็คือ Stay Don't Stay เนี่ยแหละตัวนี้ก็คือเป็น Eye Primer อะค่ะ ใช้ก่อนที่จะลงเอ่อ เอ่อทา Eye Shadow อะมันจะทำให้สีของ Eye Shadow ติดทนลักษณะเนี้ยไอตัวเนี้ยดีจริงๆค่ะ ถ้าถ้าใครชอบนะก็ไปลงทุนซื้อซื้อเถอะอันอันอันนึงก็ขนาดไซส์จริงก็ประมาณพันกว่าบาทนะคะ เนื้อเนื้อมันเนียนดีมันทำให้สีของ Eye Shadow แบบสวยแล้วก็ติดทนนะคะ โอเคเลยล่ะนะ ที่มันเป็น Eye Primer ของ Benefit นะคะ อันนี้แนะนำเลยนะ หรือว่ามันจะเป็นขนาดทดลองมันก็เลยทำออกมาแล้วแล้วดีอะเพื่อให้เราไปซื้อขนาดใหญ่นะคะ แต่ว่าเราชอบแบบไซส์เล็กๆอย่างเงี้ยเนื่องจากว่าเป็นคนขี้เบื่อ ซื้ออันใหญ่ๆมาเมื่อไหร่มันจะหมดใช่ไหมอ่ะมาถึงอันต่อมาเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเอ่อ ซื้อใช้ไม่รู้ว่ากี่อันแล้ว อันนี้เป็นเอ่อคอนซีลเลอร์ใต้ตาของ Number Seven นะ ใช้จนแบบว่า เออมันไม่ มันไม่เป็นคราบบริเวณใต้ตานะคะ ก็ เอ่อนี่เนี่ยมันจะเป็นหัวแปรงลักษณะนี้มัน เออดีนะคะ มันกระจายแสงดีก็คือมันจะมีสองสีใช่ไหมชมพูกับสีเนื้อเนื้ออะไรประมาณเนี้ยนะคะ แต่ว่าเราซื้อใช้ก็คือตัวนี้เราซื้อใช้ประจำนะหมดก็ซื้อใช้ต่อเรื่อยๆเนื่องจากว่าคุณภาพมันดีจริงๆนะ ก็ใช้เป็นไฮไลท์บริเวณนี้ได้ใต้ตาโหนกแก้มได้ มันมีข้อเสียตรงที่ว่าใช้เสร็จต้องรีบล้าง คือถ้าเราไม่ล้างเราปิดไว้เหมือนเดิม มันจะมีกลิ่นอับ เนื่องจากว่ามันแปรงนะ คือถ้าเราปิดมันมีกลิ่นอับใช่ไหมเราต้องรีบไปล้างประมาณนั้น นะ แล้วทีนี้มาถึงอันต่อมา อันนี้เป็นอายไลเนอร์ของ โอ เอ่อ อุ้ยอะไร ของ O อะไรนะ เป็นของจีนแหละ Oppo หรืออะไรวะ O B U S E อ่ะ ไม่รู้ว่า อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้ก็ช่างมันเถอะ แต่ว่ามันจะเป็นสองหัวลักษณะนี้ ตรงนี้มันจะเป็น หัวดินสอเขียนขอบตานะคะ แต่ว่า มันเขียนแล้วมันเยิ้ม ไม่ว่าจะเขียนมากเขียนน้อย มันก็คือมันเยิ้มอ่ะ ไม่ถึงสองชั่วโมง มันก็แบบเป็นแพนด้าใต้ตาบริเวณใต้ตาประมาณนั้น แต่ว่าเนื้อไอลักษณะของเนื้อมันโอเคดีเลยล่ะค่ะ ก็คือเขียนง่ายดี กรีดไลเนอร์แล้วเออง่ายดี มันเป็นน้ำใช่ไหม แล้วก็ไม่ที่สำคัญคือไม่ไม่มันไม่เยิ้มใต้ตา มันไม่เป็นแพนด้าประมาณนั้น ทีนี้มาถึงอันต่อมา อันนี้เป็นของ อี แอล เอฟ เหมือนกัน เป็นเหมือนกับว่า เขาเรียกว่าอะไร จะบอกว่ามันเป็นเอ่ออายไลเนอร์หรือเปล่า มันก็ไม่ใช่ มันเป็นแบบ เขาไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรอะนะ มันมันเป็นอย่างเงี้ย ใช้ไม่หมดแล้วก็คงยังไม่ใช้ต่อไป เนื่องจากว่าเรารู้สึกว่า มันเป็นวิ้งวิ้งอะ เป็นน้ำน้ำอะ มันโอเค มันก็ติดทนดีอะนะ นะวิ้งวิ้งเห็นไหม แต่ว่ามันมีข้อเสียตรงที่ว่า อันนึงก็ไม่แพงหรอก มันมีข้อเสียตรงว่าพอทาบริเวณหัวตาหรือบริเวณไหนของตา มันมันมันทำให้แบบ พอมันแห้งเสร็จนะ มันจะเป็นคราบคราบอะ เราก็ไม่รู้ว่าเกิดเพราะอะไร แต่ว่ามันมันไม่ดีอะค่ะ ทีนี้มาถึงกาวติดขนตาบ้าง ของอาร์ตี้นะคะ อันนี้ของอาร์ตี้นะ เป็นกาวติดขนตาปลอม ตัวนี้คุณภาพดีจริงๆ แต่ว่ามันมีข้อเสียตรงที่ว่ามัน มันเล็ก มันเล็กอะเห็นไหมเห็นปลายพู่กันไหมมันเล็กค่ะ ก็คือเวลาติดเนี่ยโอเคมันก็ติดทนทั้งวันแหละ มันไม่มีเด้งหน้าเด้งหลังนะคะ มันคุณภาพมันดี แต่ว่ามันมีข้อเสียตรงที่ว่าปลายมันเล็ก คือเราเป็นคนรีบๆอะตอนเช้าเช้ารีบรีบติดขนตาปลอมแล้วรีบออกจากบ้าน ซึ่ง มันต้องจิ้มหลายครั้งอะไม่ว่าจะซื้อใหม่จนตอนนี้ใช้หมดแล้วอะก็คือต้องจิ้มหลายครั้งกว่ากว่าจะ ติดกาวฐานของขนตาได้หมดอะประมาณนั้นก็คือจิ้มแล้วจิ้มอีกอะก็คือมันปริมาณของน้ำมันออกมาน้อย ซึ่ง มันเสียเวลาเราชอบอะไรที่มันแบบเร็วๆอะจิ้มออกมาแล้วเยอะเลยอะประมาณนั้น อ่ะมาถึงอันต่อมาอันนี้เป็นอายไลเนอร์ของ YouTrip นะคะ ตัวนี้อันอันละเก้าสิบเก้ามั้งดีจริงๆตัวนี้ใช้หมดแล้วแต่ว่า เออเราว่าหัวแปรงลักษณะนี้มัน มันขนาดกลางนะ ไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กนะมันมันก็เหมาะสำหรับคนรีบๆก็โอเคนะ หรือว่ามือใหม่ที่หัดกรีดตาก็โอเคเลยล่ะของ YouTrip นะคะ ราคาก็ไม่แพงแล้วก็ไม่เป็นแพนด้าแล้วก็ติด แต่ก็มีข้อเสียค่ะ เพราะว่ามันมันมันหมดเร็วประมาณนั้นนะ <laughs> ปริมาณมันน้อยว่าอย่างนั้นเถอะนะคะ มาถึงอันต่อมาอันนี้เป็นเอ่อ เป็น เอ่อ เขาเรียกอะไร เป็นโลชั่นนะคะ เป็นโลชั่นทาผิวหลังจากที่มืดแล้วนะ <laughs> เป็นโลชั่นทาผิวของ เอส เค ทู นะคะ ตัวนี้ อุ๊ย ดีดีว่ะ ใช้แค่แบบ ปริมาณมันแค่สิบกรัมเองอะ ใช้เช้าเย็นนะคะ หน้ามันชุ่มชื้นดีอะ มันดูแบบใช้เสร็จแบบ มหัศจรรย์อะ หน้าดูดีขึ้นแบบ แบบไม่มีสาเหตุน่ะ ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องไปเออ ไม่ต้องไปทำหน้าแบบทรีทเมนต์หน้าอะไรเลย ก็คือใช้ตัวเนี้ย โอเคดีจริงๆ อุ๊ย อยากจะรวยแล้วซื้ออันใหญ่ๆใช้เนี่ย คือเราใช้อันเล็กๆปริมาณแค่นี้ แต่ว่าเรารู้สึกว่าประทับใจในคุณภาพของมันนะคะ ก็ขนาดอันเล็กๆอย่างเงี้ยยังแพงเลยนะ โอเคอะ แต่ว่าใช้แล้วรู้สึกว่าเป็นเห็นไหมเนี่ยมืดแล้วเนี่ย หน้าดูไม่ได้เลย อะ โอ๊ย อันนี้ไม่บอกดีกว่าพังแล้วไปโยนลงถังขยะ โอเค คลิปนี้ก็จบแค่นี้แล้วกันนะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามชม โอกาสหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย